คำเตือน คลิปนี้ไม่มีคำเตือนหรอกว้ายเพราะเนื้อหาไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นใครจะดูก็ได้ดูเลยแล้วก็เรียกเพื่อนมาดูด้วยแต่เยี่ยมมากเลยนะ
ครับสวัสดีทุกท่านเข้าสู่ช่องซ้ำรองในพีด้วยนะครับผมนะตอนนี้เกม Ganesha Fortune หรือโชคลาภแห่งคเนศนั่นเองนะวันนี้พกทุนมาที่300ครับไม่ได้มามูนะมาดูว่าจะแตกไหมมากดที่ไม้ละ10เลยแล้วกันครับเขาเปิด10มาให้อยู่แล้วนะเปิดเทอร์โบแล้วไปเลยครับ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 เงินกูเนี่ยไปเลยครับ <laughs> และลงมาเปิดมาที่6ครับนะดอกนี้และไม่ไหลและไปต่อครับ เปิดมาที่64โอ้โหสวยงามจัดครับพร้อมกับ scatter ด้วยนะและยังไงต่อโอ้โหยังไหลต่อไปอีกครับนั่นและมาต่อครับ 28.5 และ มาต่ออีกครับในอีกหนึ่งและยังไง โอ้โหหมดแล้วครับได้มา 97.5 พร้อมกับ scatter 4ตัวหมุนฟรี8ครั้งที่ไม้10เริ่มกันเลยและ8ครั้งลงมายังไง เปิดมาดอกแรกโอ้โหสวยงามจัดๆครับได้หมุนฟรีเพิ่มอีก8ครั้งโอ้ย scatter เข้า4ตัวเรียงเลยครับนะแถวบนสุด และเปิดมาดอกนี้ที่3ไหลต่อไปที่ 4.5 มาต่ออีกนะ84คูณไปดิ168และยังไง มาต่ออีกนะและคูณไปอีกทีหนึ่ง42และ หมด โอ้โห สวยงามอยู่ ได้มา 217.5 รางวัลก้อนโตนะครับนั้นและ14ครั้ง เปิดมาที่15โอ้โหเสียดายไม่ไหลครับและ13ครั้งไม่มา12ครั้งยังไง เปิดมาที่3ยังไงต่อ โอ้โหหมดและ11ครั้งไม่มา10ครั้ง เปิดมาที่9โอ้โหไม่ไหลอีกครับนะและ9ครั้งยังไม่มา8ครั้ง ไม่มาอีกและ7ครั้ง เปิดมาที่9ครับดอกนี้และโอ้โหสวยงามจะจัดครับไหลต่อไป480และมาต่ออีกนะโอ้โหคูณไปดิ126และยังไงต่อยังไงต่อ มาต่ออีกครับนะและคูณไปอีกทีหนึ่ง108และยังไงดอกนี้ โอ้โหหมดอีกแล้ว ดอกนี้ครับโอ้โห723รางวัลก็โตระดับซุปเปอร์นะครับนั้นและ6ครั้ง ไม่มา5ครั้งไม่มาอีกและ4ครั้ง โอ้โหตกใจนึกว่าจะเข้า scatter ซ้อนอีกแล้วนะและเปิดมาดอกนี้ที่9ครับไหลต่อไปใน6และโอ้โหสวยงามจะจัดครับคูณไปที่ดอกนี้312และยังไง ยังไงต่อ มาต่ออีก120ครับและไหลต่อไปอีกนะดอกนี้คูณไปอีกทีนึงครับ114และยังไง ไหลต่อไปอีกนิดนึงครับอีก3แล้วหมดนะครับ โอ้โหยังไงล่ะก็โตระดับซุปเปอร์อีกแล้ว564ครับนะดอกนี้และ2ครั้งสุดท้าย ไม่มาครั้งสุดท้ายแถมไหม เปิดมาที่9ยังไงต่อโอ้โหสวยงามครับไหลต่อไป9แล้วมาต่ออีกครับผมนะดอกนี้โอ้โหคูณไปดิ948และ หมดโอ้ยก็โตระดับซุปเปอร์ไปอีกหนึ่งทีครับนะ966ปิดท้ายเลยทีเดียวโอ้โหสวยงามจะจัดครับนะ ก็โตระดับซุปเปอร์2ทีติดกันเลยได้มา 2,502 ครับดอกนี้นะรับรางวัลครับและไปต่อครับขยับเพิ่มไปที่ไม้100เลยแล้วกันแล้วลงมาเปิดมาดอกนี้ที่600ถ้วนโอ้โหสวยงามครับไหลต่อไปที่80แล้วยังไง มาต่ออีก150แล้วมาต่ออีก 10,920 และมาต่ออีก120แล้วยังไง โอ้โหยังมาต่ออีก600ถ้วนนะครับนะโอ้โห ไหลยาวไหลแรงไหลจัดจัด ได้มา12,470ราวกโตระดับซุปเปอร์อีกแล้วโอ้โหยังไงล่ะ ขยับเพิ่มอีกครับนะไปไม้400 max เลยแล้วกันแล้วลงมา อีกทีหนึ่งเปิดมาที่60ครับยังไงโอ้โหเสียดายไม่มีตัวไหลและไปอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งเปิดมาที่80ยังไงต่อ โอ้โหพระโคมาอีกแล้วพระโคร และไป ลงมา เอาดิโอ้โหเข้า scatter ครับผมนะตีโดนฟรี8ครั้งที่ไม้400เลยครับรอบนี้เริ่มกันเลย และ8ครั้งที่ไม้400โอ้โหเปิดมาดอกแรกไม่เข้าและดอกที่2ยังไม่มาดอกที่3ครับโอ้โหไม่มาอีกแล้ว5ครั้ง4ครั้ง เปิดมาที่60ยังไงไม่ไหลและ3ครั้งสุดท้าย2ครั้งสุดท้าย และครั้งสุดท้ายโอ้ยสภาพ เข้า scatter ไม้400ได้มา60รับรางวัลและถอยดีกว่าไปที่ไม้200พอครับและลงมา อีกทีเปิดมาที่80ครับดอกนี้ไหลต่อไปได้อีก40แล้วมาต่อครับ600ถ้วนแล้วมาต่ออีกครับเอาอีก60และโอ้โหหมด โอ้ยบักบังทำไมบักบังไม่มาแถว3มาไปกันต่อ ลงมาอีกที อีกที อีกทีอีกที โอ้โหเข้า scatter อีกแล้วและ4ตัวหมุนฟรี8ครั้งรอบนี้ที่ไม้200ครับและ8ครั้ง เปิดมาดอกแรกไม่เข้าครับนะดอกที่2ยังไม่มาดอกที่3ครับ เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหและ5ครั้งและ4ครั้ง เปิดมาที่30โอ้โหไม่ไหลและ3ครั้งสุดท้าย2ครั้งสุดท้าย และครั้งสุดท้ายครับ โอ้โหสภาพ เข้า scatter อะไรวะเนี่ยได้มา30กับไม้200โอ้โห และไปต่อ ไปอีกทีเปิดมาดอกนี้ที่30ไหลต่อไปที่720แล้วยังไง หมดแล้วครับ ได้มา750พร้อมกับ scatter 4ตัวอีกแล้วหมุนไป8ครั้งนี่ไม้200รอบนี้ขอปังๆหน่อยเด้อเริ่มเลย และ8ครั้งลงมายังไง เปิดมาดอกแรกที่60ครับโอ้โหไม่ไหลไม่ไหลและ7ครั้งเปิดมาดอกนี้240และไหลไหมไหลต่อไปผมในอีก60และโอ้โหหมดไม่มีตัวไหลและ6ครั้งเปิดมาที่180ไม่ไหลอีกและ5ครั้งเปิดมาดอกนี้ที่30ยังไง ไหลแล้ว180และ หมดได้มา200ถ้วนและ4ครั้งเปิดมาที่30โอ้โหอะไรวะเนี่ยและ3ครั้งสุดท้ายเปิดมาที่180ไหลต่อที่360และมาต่ออีก1,200ถ้วนและหมดยังไม่หมดไปอีก60ครับและยังไงหมด ได้มา 1,800 ถ้วนและ2ครั้งสุดท้าย เปิดมาดอกนี้ที่60อีกแล้วและไหลต่ออย่างนี้ ไหลต่อไปครับและคูณไปที่ดอกนี้ 4,080 แล้วยังไง ไหลต่อไปอีก 1,200 ด้วยแล้วมาต่ออีกครับโอ้โหดอกนี้คูณไปอีกทีหนึ่ง 32,760ให้มันได้อย่างนี้โอ้โหนึกว่าจะไม่มาซะแล้วเลยครับนะได้มา 39,000 ถ้วนเราก็ต่อระดับซุปเปอร์และครั้งสุดท้ายแถมไหม ไม่แถมอีกแล้วครับไม่เป็นไร โอ้โหก็จะมาได้ยากเย็นเหลือเกินได้มา 41,580 รับรางวัลแล้วพอเลยจากเติมแรกมา300ถ้วนนะผมนะได้มา 53,000 โอ้โห ตอนแรกนึกว่าไม่มานะดันมาเฉยเลยครับนะโอเคสำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและอย่าลืมไปกดติดตามช่องหลักและช่องสำรองหมายเลข3กันด้วยนะทิ้งลิงก์ไว้แล้วที่คอมเมนต์ครับใครอยากเล่นตามก็ไปที่เดียวกันได้เลยนะทิ้งลิงก์ไว้แล้วเหมือนกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นายพีขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ